ไปต่อกันที่ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายวัดป่าโนนสะอาด จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการดำเนินโครงการอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทาน ต้นแบบการตายดีวิถีพุทธค่ะ ที่อาคารอิ่มวิเศษทาวเวอร์โรงแรมสตาร์เวลบาหลีตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชสีมา นายสุทธิพงศ์วสุโสภาพล รองเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติค่ะ ได้เป็นประธานในพิธีเปิดและพิธีมอบเกียรติบัตรอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทาน พร้อมด้วยอาจารย์แสนปราดปัญญาคโม ประธานศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายนำเสนอนวัตกรรมหลักสูตร ขอไปค่ะ อาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทาน ต้นแบบการตายดีวิถีพุทธ เสวนาโครงการขับเคลื่อนนวัตกรรมอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานนะคะ ต้นแบบในงานวิจัยโครงการพัฒนาต้นแบบการขับเคลื่อนสุขภาวะระยะสุดท้ายของชีวิต และการตายดีเชิงบูรณาการ วิถีทางพุทธศาสนาการแพทย์ และหลักกฎหมายในผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรังค่ะทั้งนี้นะคะ ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้าย เพื่อที่จะดูแลพระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยยากไร้ระยะท้าย ที่ดำเนินการโดยพระอาจารย์แสนปราดปัญญาคโม เจ้าอาวาสวัดป่าโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา ก็นับว่าเป็นต้นแบบนวัตกรรมของการขับเคลื่อนเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาวะระยะท้ายของชีวิตในสังคมไทยค่ะโดยการฝึกปฏิบัติกรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐาน 4 นำหลักและก็วิธีการตายดีในทางพระพุทธศาสนา คือการปรับกระบวนการความคิดของผู้ป่วยให้เห็นว่าด้วยการป่วยแต่ใจไม่ป่วยก็ได้นะคะ โดยมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยได้มีความตระหนักในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของชีวิต เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงการดูแลระยะท้ายในทุกมิติค่ะ
การที่ ผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยได้เป็นอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานซึ่งต่างจากอาจารย์ใหญ่ทางการแพทย์อาจารย์ใหญ่ทางการแพทย์เนี่ยต้องเสียชีวิตแล้วก็เอาร่างกายไปศึกษา แต่นี่เขายังไม่ต้องเสียชีวิตเขาก็สามารถที่จะ มา ฟังธรรมะปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นประโยชน์ในวงการแพทย์พยาบาลวงการสาธารณสุขแล้วก็ ช่วยลดงบประมาณนี่เขาได้บุญแล้วนะช่วยประเทศชาติเนี่ยลดงบไป 100,000 บาทเนี่ยแล้วก็ช่วย หมอพยาบาลไม่ต้อง มามีภาระเพิ่มขึ้น เนี่ยก็ถือว่า ทำประโยชน์สาธารณประโยชน์ละ แล้วที่สำคัญก็คือการที่ได้ฟังธรรมะได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย บุญมันเกิดในจิตใจมันทำให้ ยอมรับความจริงได้นะกายป่วยใจไม่ป่วยนะถึงเวลาจิตไม่เศร้าหมองเขาก็ตายดีเนี่ยบุญทั้งนั้นเลยที่เขาสามารถที่จะสัมผัสได้เจริญพร
นอกจากนี้ค่ะการได้เพิ่มคุณภาพชีวิตและการบำบัดหรือการบรรเทาความทุกข์ ซึ่งสอดคล้องกับบทบาทภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติในการส่งเสริมสิทธิของการแสดงเจตนาตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช 2550 และนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขในการยกระดับให้มีสถานชีวาภิบาลเกิดขึ้นทุกตำบลนะคะมีการดำเนินการโครงการและก็กิจกรรมที่หลากหลายเพื่อสร้างความยั่งยืนของศูนย์พุทธวิธีโดยโครงการอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานการพัฒนาระบบและกลไกเพื่อบูรณาการการดูแลผู้ป่วยร่วมกับหน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนต่อไปค่ะ